ซุปเปอร์โมเดลนะครับ นี่คือพี่แนทนะครับ
แต่ก็อยากจะสอนละออนบ้านเขาแบบว่าสามารถแบบป้องกันได้เดินได้แล้วก็สามารถเอาความรู้เนี่ยเอาเอาไปใช้ได้โยโย่ หรอตอนตอนเป็นเด็กพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละแต่โตขึ้นมาเราก็สวยเอง นะ บ๊ายบายเด็กๆถ่ายรูป ขึ้นเหรอตรงนี้ปะ
มืดนิดหน่อย อ๋อนี่โอเคค่ะ หนึ่งสอง
ไม่นะ สมัยก่อนเราไปสายกีฬามากกว่าพี่
เป็นสายกีฬา
คนอันนี้เรื่องจริงค่ะ ก็คือเหมือนรับรู้แบบข้อมูลที่แบบว่า ค่อนข้างที่
อานิพรเฉลิมบูรณะวงศ์ twenty-one Thailand
Thailand. Finalist in a Thai modeling contest, which led to her entering her country's Miss Universe pageant. Thailand.
แนทอนิพรที่เผยว่าตอนนี้มีงานเดินแบบที่ประเทศไทยติดต่อเข้ามามากขึ้น
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่าที่นี่เปิ้ลมีงานเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเบียร์เบียร์หรือว่าไส้กรอกหรือว่าจะเป็นอาหารทั้งหลายครับตอนนี้ผมอยู่หน้าหน้างานเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับเพราะว่างานก็จะมีช่วงวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับไปที่มาแอลนี่หรือเดินทางผ่านนี่ก็มาแวะห้างนี้ได้นะครับเพราะว่าเปิ้ลจะมีจัดตรงลานม่วนใจนะครับตรงน้ำพุเลยนะครับเดี๋ยวป้ากันนะครับ
เราได้อุดหนุนจากประเทศไทยจะได้แบบพากันไปได้ได้เจอเครื่องดื่มดีๆนะครับผม ฮะ
นี่เป็นตาเสียงว่า ครับตอนนี้เราก็มาถึงงานโมเดลแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ เจอพี่แนทแล้วนะครับอย่างไรก็เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปสอบถามพี่แนทดูนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่มามาเป็นกรรมการ โมเดลครั้งนี้เนาะ ไปกันเลยครับ ครับอ่า
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณแนทอนิพรด้านบนเวทีถ่ายภาพอีกสักหนึ่ง
นี่คือพี่แนทนะครับ ต่อคิวถ่ายอยู่นะครับเพราะว่าคนเยอะมากนะเป็นงานซูเปอร์โมเดลแฟชั่นเนาะ
รูปได้ไหมคะ
ที่ผมมาอยู่ที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ ที่นี่นะครับเปิ้ลมีงานเดินแบบแฟชั่นโมเดลนะครับก่อนอื่นนะครับ ถามว่า นี่มาสมัครเดินแบบหรือว่ามา
พอดีพี่เป็นชื่อไฟฟ้านะคะ
หรือพงศิริวังค่ะเป็นนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ก็วันนี้ได้รับเกียรติเป็น guest นะคะ แล้วก็มาเดินแบบในงานของเปิดโครงการสอนเรื่องของการเดินแบบของ V Model นะคะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเดินแบบ
จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าได้เจอกับหลาย ๆ คนที่เขาแบบว่าสนใจด้านนี้ด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะที่เห็นน้องๆ หลาย ๆ คนเนี่ยอยากพัฒนาตัวเองมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาเดิน แบบ วันนี้ครับผม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะ เพราะว่าก็เป็นงานเปิดตัวของสถาบัน
ก่อนที่จะมาเนี่ยมีการเตรียมตัวอะไรบ้างครับ
ก็มีการซ้อมเดินค่ะ
การซ้อมเดิน
ใช่เพื่อฝึกบุคลิกภาพตัวเองให้มันดีตลอด
ฝากบอกน้องๆที่สนใจที่เป็นนางแบบโมเดลสนใจที่มาเดินแบบหน่อยครับ
ค่ะก็ถ้าน้องๆมีความฝันนะคะ ก็ให้ทำมันเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยมีความมั่นใจเท่านั้นทุกอย่างก็จะออกมาดีค่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็ได้เทคนิคและ เคล็ดลับนะครับที่สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาเดินแบบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากครับ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้กอดทั้งตัวและใจ
ไม่นะ สมัยก่อนเราไปสายกีฬามากกว่าพี่
เป็นสาย
อานิพรเฉลิมบูรณะวงศ์ twenty-one Thailand
Thailand. Finalist in a Thai modeling contest, which led to her entering her country's Miss Universe pageant. Thailand.
แนทอนิพรณ์ที่เผยว่าตอนนี้มีงานเดินแบบที่ประเทศไทยติดต่อเข้ามามากขึ้น และตัว
อันเนี้ยเรื่องจริงค่ะ ก็คือเหมือนรับรู้แบบข้อมูลที่แบบว่า อ่า
อยากรู้ว่าพี่มีความรู้สึกยังไงที่ได้มาสอน
ก็รู้สึกดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วพี่แนทเป็นคนเหนือเนาะแล้วก็มาสอน
เหนือครับ
แม่น
โอ้เดี๋ยวฝากถึงน้องๆที่กำลังสนใจ
แล้วพี่ก็คนลำปางเนี่ยแล้วก็คนเหนือแล้วก็อยากก็อยากจะสอนละออนบ้านเขาแบบว่าสามารถแบบอู้กันได้เดินได้แล้วก็สามารถเอาความรู้เนี่ยเอาไปใช้ได้แต่อย่างกัน
อ๋อครับผม
ครับ
ก็ดีใจนะครับสามารถติดตามผลงานพี่แนทได้ที่ไหนครับ
ก็สามารถทางช่องวันค่ะเฟซแล้วก็ไอจีพัตเตอร์แนบค่ะ แล้วก็สามารถแบบพูดกันได้
ครับผมวันนี้ก่อนขอบคุณพี่แนทเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ได้มาเจอกับตัวแท้นะครับผม
ครับ
ได้ก่อนขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ ได้ค่ะ
รับปากเหมือนกัน
ก็
ได้ไหมได้ไหม เออยกขึ้นได้
แจ็คแจ็คแจ็คไปสั่งมา
โยโยโย
มื
ดนิดหน่อย อ๋อนี่โอเคค่ะ หนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวโตขึ้นมาเราก็สวยเอง
การถ่ายคลิปเบียร์หนึ่งนี่นะ มันจะต้องมีสามองค์ประกอบใด
อ่า
สองต้องรู้ ถ้าไปก็จอดที่เป็น นี่เหรอหรืออย่าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านชิบูย่าแล้วนะครับ